สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมรถสวยหนึ่งคันนะครับ Mitsubishi Space Wagon นะครับ เรียกว่าคันนี้สวยจนต้องขอเอามานำเสนอนะครับ ราคานะครับ สองแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับ รถปี สองพันห้า เครื่อง สองจุดสี่ ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ รถใช้น้อยมากๆเลยนะครับ คันนี้รถเต็นท์แน่นอนนะครับ เปิดไว้ที่ราคาแบบนี้แล้วเขาให้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ลองชมดูก่อนที่ขอมานำเสนอเพราะว่ารถมันสวยจริงๆครับ ต้อง ยอมรับเลยว่าเขาใช้มาน้อยครับ เจ้าของเขาดูแลมาดี มีแอร์แถวที่สามนะครับ รุ่นนี้รับรองเย็นทั่วถึงดูนะครับ เนียนทุกจุดเลย ต่อให้เป็นกล้องปรับมายังไงสภาพ ผิวก็ยังเนียนครับ ถือว่า แจ่มเลยครับคันนี้ ใครหาเอาไว้ใช้งานนะครับ ถ้าเครดิตดีก็ไปเจรจาพูดคุย เรื่องการผ่อนดูนะครับ สภาพแบบนี้ก็ใช้งานได้ทั้ง บ้านเลยครับ เดินทางสะดวกสบาย นั่งได้สบายๆเลยนะครับ ช่วงล่างก็นุ่มนะครับ มันจะเป็นสไตล์รถเก๋งครับ ไม่ใช่รถกระบะ นี่นะครับ สภาพแบบนี้สมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ รถอยู่แถวพระรามสองนะครับ ใครสนใจโทรไปสอบถามได้เลยนะครับ นี่นะครับ แอร์สามแถวครบเลยนะครับ ลองชมดูก่อนว่าจะสวยถูกใจพี่น้องหรือเปล่านะครับสำหรับคนที่พร้อมนะครับ ก็ในช่องเรามีสมาชิกเยอะนะครับ ผมก็พยายามหามาให้หลากหลายนะครับ ให้พี่น้องได้เห็นได้เลือกรถสวยๆนะครับ นี่ก็ไปเจรจาต่อรองกันดูนะครับ สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของการซ่อมบำรุงดูแล ในแฟนเพจ Facebook นะครับ ใน Space Wagon Club นะครับ รับรองไม่ผิดหวังครับ มีคนใช้งานอยู่เยอะเขาก็มาแลกเปลี่ยน เรียนรู้ซึ่งกันและกันครับ ช่างก็มาขายของ อู่ก็มาหาลูกค้าอยู่ในนี้แหละครับ ถูกแน่นอนนะครับ ถ้าไปเข้าศูนย์ก็อีกราคาหนึ่ง ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ผ่อนได้คันนี้ปี สองพันห้า สองจุดสี่ นะครับ รถเจ็ดที่นั่ง